ยาละย้อยเลยเนี่ยดูที่เนี่ยแอปเปิลเนี่ยโอ้โห
ดกมาก
แต่มันไม่มีคนมากินอ่ะแล้วมันก็เลยลูกก็เป็นแบบเป็นเพี้ยนะ
ใช่
มันก็เสียน่ะ
แมลง
ดำไปหมดเลย
เหมือนมีแมลงเจาะ
อ่ะไหนย้อนที่รำลึกหน่อยเดี๋ยวลาลาลา
<laughs> ลาลาลา
ลา ลาลา
เดี๋ยวต้องให้พี่ละออมาร้อง
ลาลา ถือแอปเปิลเนี่ยลาลาลา ตายแล้วหางมาแต่หางเครื่อง
ตอนที่สอยแอปเปิลร่วงลงมาปุ๊บเงี้ยจับได้พอดีเลย
หัวเครื่องไม่มาพี่ละอ๋ออยู่ไหน มา
ตามหาพี่ละออด่วน
หน่อย วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยอุ้ยจะลื่น
นั่นลูกแพรเพียง
ไอ้ลูกไอ้ แพรเนี่ยเอาภาษา ไทยก็ลูกแพรนะ ไม่เคยเก็บกินสักปีนึง
คุณคล้ายๆสาลี่
ก็นั่นแหละมันไม่เห็นแบบตอนมันสุกแก่ๆนะ ไม่เห็นตอนมันแก่ๆนะ มาเก็บแอปเปิ้ล <laughs> รอบที่3ที่4แล้วปีนี้ก็เก็บแต่แอปเปิ้ลเนี่ยพวกเรา
พี่เอาต้นไหนดอง
ไม่รู้ก็รวมๆกันนั่นแหละดองอร่อย ดองแบบหวานอะ
ใช่ต้นนี้ไหม
จำไม่ได้เด็ดรวมกันหมดเลย แล้วแต่ตัวเอง นี่ แอปเปิ้ล มาอีกแล้วครับท่านมาเก็บแอปเปิ้ล
โอ้
โอ้ยไหนไหนไหนดูดูดู นี่ ลูกเหลียบ ลูกอะไรตัวเอง
ลูกพุน ลูกพุนถ้าเอาไปอบแห้งนะกินอร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหม
ไม่รู้จะเอาลูกไหน
มาเก็บแอปเปิลกับแม่น้ำทิพย์
ลูกทุ่ง ป้านอนมุ้งสีสาย
มาดูแอปเปิลนี่ดกมาก
อยู่ที่เชือกคุ้งควาย
ฟังเสียงน้ำทิพย์ร้องเพลงไง โอ้ย ต้นนี้ก็ลูกแดงเนี่ย จำได้ต้นนี้ที่เราร้องเพลงกันเนี่ย
ใช่
ร้องเพลงกัน โอ้ยเอาไหมน้ำทิพย์
เอามาฝากหนูสักสองลูกก็พอ <laughs> ลูกแดง
เอาลูกใหญ่หรือลูกเล็ก
เอามาเถอะเอาลูกสวยๆนะ
เนี่ย
ไม่สวยไม่เอา
นี่ไม่สวย
โอเคเก็บใส่ถุงไปก่อน
เดี๋ยวก่อนถุงไม่ได้เอามา เดี๋ยวก่อนนะอ่ะถุงตัวเองใส่ถุงตัวเองก่อน ใส่ถุงตัวเองก่อน เดี๋ยวพี่ไปเด็ดใหม่ ถือไว้นะแหมมือโอ้งานเยอะนะเนี่ยมือก็ถือแอปเปิ้ล
โอ้โห มือก็ถือแอปเปิลอีกมือนึงก็ถ่ายวิดีโอให้
มือก็ถ่ายรูป
Pen เยอรมันมาแล้วโอ้โห
โอ้แต่ลูกไม่ใหญ่นะตัวเอง แต่ว่ามันเสียไม่เอานะ
พูดได้แล้ว
ไม่เอานะเสียลูกใหญ่ เอาถ่ายนิดเดียวพอละย้อยเลยเนี่ยดูที่เนี่ยแอปเปิลเนี่ยโอ้โห
เอาพอแล้วเหรอ ดกมาก
แต่มันไม่มีคนมากินอ่ะแล้วมันก็เลยลูกก็เป็นแบบเป็นเพี้ยนะ
ใช่
มันก็เสียน่ะ
แมลง
ดำไปหมดเลย
เหมือนมีแมลงเจาะ
อ่ะไหนย้อนที่รำลึกหน่อยเดี๋ยวลาลาลา
<laughs> ลาลาลา
ลา ลาลา
เดี๋ยวต้องให้พี่ละออมาลอง
ลาลา ถือแอปเปิลเนี่ยลาลาลา ตายแล้วหางมาแต่หางเครื่อง
ตอนที่สอยแอปเปิลร่วงลงมาปุ๊บเงี้ยจับได้พอดีเลย
หัวเครื่องไม่มาพี่ละอ๋ออยู่ไหน มามาหน่อย
ตามหาพี่ละออด่วน
ทำไมต้นนี้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นแอปเปิลสีเขียวนะคะไม่ค่อยมีแมลงเจาะ
ใช่ไหมผิวสวย
แสดงว่าแมลงนางชอบสีแดง
แสดงว่าแล้วดกด้วยเนี่ยเดี๋ยวลองไปเก็บไปดูสิ ตัวเองเก็บไปดิ ดูสิเนี่ยดกแล้วก็ไม่มีเพี้ยด้วยต้นนี้ เขาถ่ายยังไงแบบถ่ายรูปแล้วดูแบบดกออกมา ดกมากอ่ะ เนี่ย ไม่รู้เขาถ่ายกันยังไง ลองดูแล้วกัน ดูลูกนี่ นี่ลูกเขียว ดกมากพี่น้องเอ้ยมาเก็บได้เลยจ้ะ เก็บได้เลยค่ะไม่ต้อง เป็นของสตาร์ทใช่ไหม เอง วันนั้นพี่ละออเขาก็กลัวนะ เขาบอกเก็บได้ไหมเขาว่าไหม นี่ดกจริงๆเลยแอปเปิลเขียว เก็บฟรีนะจ๊ะเก็บได้ ถ่ายบริเวณนี้ต้นแอปเปิลทั้งนั้น
ฮะ
ไม่ได้กดตุ่ม นี่มาดูเอาใหม่สวนแอปเปิลทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย ดูสิเนี่ยสวนฟางมากเนี่ย
หลงไหลในบรรยากาศเนี่ยหลงไหลในบรรยากาศ
เนี่ยต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยจะเอาต้นไหนเนี่ยเก็บได้ ต้นนู้นก็ลูกแดงแดงลูกชื่อเด้
ลูกเบี้ยนเหรอ หรือลูกแพร
อ่ะ นะบ้านเราก็เรียกลูกแพรนะ
จ้ะ
แต่ว่าเป็นแพรป่านะเขาไม่ได้บำรุงอ่ะนะ
อืม
ลูกก็ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าอร่อยอ่ะ เนี่ย
ใช่
ดกเต็มต้นเหมือนกันเนี่ย